ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ ก่อนจะไปเพลงต่อไปนะคะเนาะขออนุญาตบอกความในใจในเด้อค่ะเด้อ กะ ขอบคุณ ผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนนะคะเด้อแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะที่มาให้กำลังใจหลานในมือนี้เนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณทุกอย่างเนี่ยค่ะที่เหตุให้หนูมีทุกมือนี้นะคะขอบคุณพ่อโจแม่นุชองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเด้อค่ะที่ให้โอกาสหนูตั้งแต่มือแรกจนมาฮอดมือนี้เนาะค่ะเนาะการแบบ การอยู่ร่วมกันของพี่ๆในวงนี่สิ ก็ยังแบบอบอุ่นคือเก่าหนูเข้ามาจังใดเพิ่นก็เป็นจังสั่นนะคะ พี่ๆในวงอ่ะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนำเด้อค่ะเด้อที่ ถ้าบ่มีเพิ่นเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่สามารถทำการแสดงได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณ พ่อนนท์ พ่อการใช้เด้อค่ะที่ เอ็นดูอีหลาเนาะค่ะเนาะทุกมื้อนี้ก็ยังแบบ ฮักเพลงหลาคือเก่าบ่ว่าหลาสิพ้อปัญหาอีหยังเนาะค่ะเพิ่นก็ยังอยู่เคียงข้างหลาคือเก่า กันหลาก็ถามในใจอยู่ว่า เฮ็ดงานนี่ มันเมื่อยบ่มันจังใดแต่พอได้มาสัมผัสอีหลีก็คือมันก็เมื่อยอีหลีค่ะ อายุยังน้อยเฮาก็เฮ็ดงานจังซี่เนาะแบบ หนูก็สู้อยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าบางเทื่อมันก็มีท้อมีเมื่อยเนี่ยจักหน่อยแต่เฮาก็หนูก็แนมหน้าพ่อกับแม่ก็เบิ่งเพิ่นว่า คนที่เมื่อยกว่าเฮาเนี่ยก็ยังมีหลายกว่านี้ก็คือพ่อกับแม่หนูขอบคุณที่เลี้ยงดูหนูมาเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่อบรมหนู แต่ก็บ่มีหยังหลายค่ะกับฮักทุกคนเด้อค่ะเด้อ มัน มันบ่บ่ออกไหมค่ะสิให้ก็บ่กล้าให้อุตส่าห์แต่งหน้าบักงามอายเพิ่นเลยค่ะ
ว่าได้ครับเป็นสาวผู้แห้งสิมาให้จะได้ประเด็นนี้
ให้บ่ได้เดี๋ยวมันสิบ่งาม
ขอบคุณ ขอบคุณพ่อกัญชัยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบทุกท่านนะครับซอยมาในเธอดีเอามาแล้วเอาไปไว้วันนี้เจ้า เออ ไป ฝากติดตามพ่อกัญชัย ทางผู้จัดการวงสองด้วยนะครับ